สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเว้ยเอาเนี่ยครับเว้ย ด้วย ด้วย อ่า ก็ออกเดินร่างกายครับผมวันนี้เจอบารมี กำลังเล่นอยู่เดี๋ยวเอาทองคำประเด็น กับบารมีซะหน่อยทองคำจะลืมหรือเปล่า
ทองคำ กำลังจะ อ่าออกเดินยามเย็นนะคะ ก็มาเจอ
เล็กน้อย
เจ้ายักษ์น้อยนะคะพลายบารมี
สวัสดีครับมาเดี๋ยวมาเล่นสเต็ปด้วยกันกับบารมีครับผม ลูกศิษย์มาเจออาจารย์
ดูทองคำไม่ได้หรอกว่า เรียกจูโบราณดู
ยิงโดน
เราทำมา
ขนาดนี้เจ้าเรายิงมุดนานมุดอยู่อ่ะ
ฮะ
โอ้
<laughs>
นายน่ะเดี๋ยวเรียนเจ้าเนาะ
อ่าเดี๋ยวมา เจอกับเจ้ายักษ์น้อยนะคะ วันนี้ทองคำจะมา โชว์สเต็ปนะคะกับเจ้ายักษ์น้อย
ซ้อมเล่นครับผมซ้อมมาซ้อมก่อนเดี๋ยวจะลืม อ่ะหันหน้าไปโน่นมาเด็ด
มาดูเจ้ายักษ์น้อยกับอ่าเจ้ายักษ์น้อยกับทองคำค่ะ ความสูงนะคะ
เออลืมแล้ว
เนี่ยใกล้เคียงใกล้เคียงกันแล้ว
เออโอ้หอมกันก่อน
อืมอ่า
ทักทายกันก่อน
อ่าทักทายกันก่อน
ให้กระทักทายกันก่อน
เออ
เออเออ
ไปด้วยกันนะไม่เป็นไรเออ
เออ
หลานหลานหลาน
เออ
เป็นเป็นเป็นพี่หรือเป็นลุง เป็นพี่หรือเป็นลุงดีทองคำ
เป็นลุงก็ได้
เออเป็นลุงก็ได้เป็นพี่ก็ดีใช่ไหม
ครับครับ
อ่าเป็นลุงก็ได้นะคะเป็นพี่ก็ดี <laughs> ทองคำว่าขอเป็นพี่ดีกว่ามั้ง
อะไรดิ้นเลย
ทองคำว่าขอเป็นพี่ดีกว่า
เรียกพี่ได้ไหม
<laughs> เรียกพี่ดีเรียกพี่ได้ไหม
พี่ให้กินขนมมื้อห้า
โอ้ดูดูควานก็เสื้อแดงเหมือนกันเลย
เล่นเล่นเอาเล่นเล่นแข่งกันเร็ว
ได้นะรับเลยลูกรับ
เล่นเล่น
อ่าเต้นแข่งกัน
เล่นเล่น เล่น
ทองคำสวัสดีดีกว่า <laughs> นั่นเห็นไหมน่ะเจ้ายักษ์น้อยเออเอาท้องเอาท้อง
เต้นเต้นเต้น
เต้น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 
เออ เออ
เต้น
เต้นเต้นอาจารย์ครับเต้นอาจารย์
เออเต้น
ลูกศิษย์เจออาจารย์เอา
เต้นเอาสู้มาลูก
อ่ะบารมีสู้สู้
สู้ สู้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 
อ่ะสู้บารมีสู้สู้
สู้สู้สู้เออสู้
เออเออ เออทองคำถาม <laughs> อุ้ยเหมือนกันเลย
เออเหมือนกันเลยครับสิ
เต้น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 
เหมือนกันครับเออเหมือนกัน
เต้นเออ
เออเอออ่ะเปลี่ยนขาเปลี่ยนขาบารมีซ้าย
เออเอา ไป
บารมีเอ้าขวาหรือซ้ายดี โอ้ดูก่อนดูก่อนบารมีว่า
ไป เฮ้ย
ขวาหรือซ้ายดีเอาเอาขวาโอ้มีการดูก่อนว่าขวา
บอก เอามวยจีนั่น
เต้น เออเต้น
อ่ะเต้นเต้นบารมีเต้นเต้น
เต้นเออเต้นโอ้ไปห้องทำไมเขาเยอะเต้น
เริ่ม เริ่ม
เต้นเต้น
ทำงานก่อน
เริ่ม
เออ
เริ่ม
เออ
เอาเต้นเออเต้นเต้นเต้นเออเต้น
เออเต้นเต้นเต้น ซ้ายซ้ายซ้ายนะหัว
เออ
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายละซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้พี่ทองพี่ทองไม่พาเปลี่ยนขา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ฮะ
ซ้าย
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้
อยู่โต๊ะไอ้วะอยู่โต๊ะไอ้
โอ้ย ขานี่
อ่ะขาขาขาซ้าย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 
ซ้ายซ้ายละซ้าย ซ้าย
ซ้ายเออซ้าย
ซ้าย
เออซ้าย ซ้าย
อาบารมีอาบารมีซ้ายแล้วลูกซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายลุกลุกดาวลังมาแล้วเยอะ
ใช่ดิ
อาบารมีซ้ายลูกซ้าย
เออใช่เออ
เออ
ใช่
เออเออ
เออ
เออเหมือนกันเลยเออ
เออ อ่า
เออเ
อาจารย์เดียวกันเออ
อาจารย์
ออ
อาจารย์เดียวกัน
เดียวกันเนาะอ้าวขวาขวา
ก่อนครับก่อนครับ
ขวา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 
เอาอ้าว
ก่อนพอแล้วพอก่อน
อ้าวสวัสดีก่อน
ครับ
ครับพักไว้พักไว้
ครับเลยครับ
อะครับโอ้เสียง
เอ อ
เออเสียง
โอ้ความบารมีเสียงดังกว่าเพเขาเลยแหละ พวกเขาเสียงดังของเราเสียงค่อยครับ
แต่นั่นแหละไอ้เก่งเลยก็เนี่ยก็เนี่ยมังวัวดิ
เออ
เมนค่ะบารมีเขาเพิ่งหัดอ่าหัดเนาะทองคำเขาจะ
เพิ่งหัด
เขาเรียกว่าอะไรนะคะจะ
ผ่านผ่านแล้ว
ไม่ได้หัดมวยเบือนตาเลย
อ่าทองคำทองคำเรียนจบแล้ว
เขาเรียนจบเลยเนาะ อันนี้ก็เรียนยังไม่จบเด้ครับ
เพิ่งทำไม่ก็ไม่กี่วันนี้เอง
เออ เออ
ควานก็ไม่ค่อยหัดเท่าไหร่ดิ
เก่ง <laughs> เก่งมากเลย
เรียนจบแล้วรับใบปริญญาแล้วเนาะ
เออเก่งมากเลยบารมีโอ้ดูความสูง
ยังไม่ได้
โอ้ดู
แล้วปีหน้าบารมี
รับปริญญาเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวได้รับปริญญาแล้ว
เซงแล้ว ปีหน้าบารมีจะเซงแล้ว
อืม
หัดหัดจากไหนหัดได้จากมือ
เออจำจำ
เดี๋ยวเอารางวัลมาให้ก่อนให้รางวัลเจ้ายักษ์น้อยก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจโอ้รวมได้
ต้องให้ไกลๆ ต้องให้ไกลๆเดี๋ยว
โอ้จะให้น้องก่อนว่าให้
เดี๋ยวพี่ทองเหน็บหมด
ให้ลุงก่อนเออเดี๋ยวลุงจะกูดเอา
เออ อืม อืมกินดีบารมีทองคำแย่งนั่น
อืม
แค่นี้
โอ้ดู ตานี่มองไปหาบารมีแล้วนั่นจะเอาไปเหน็บ
อืม
อืมอย่าวางเด้อบารมี
ว่าเสร็จแล้วเหียเสร็จแล้ว
ขึ้นเลย
อืม
ดูเดี๋ยวว่าตรงนั้นเนี่ยเสร็จแล้ว
ใครอยู่ใกล้นี้
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี้เสร็จแล้วนะนั่น
เออนี่
เดี๋ยวหาหอบเลย
แบ่งเขากินน้อยแบ่งเขากินน้อยอู้
น้องให้กินน้อย
แบ่งให้น้องกินด้วย
หลานให้กินน้อย
อืม
ลุงนี่กินอะไรมากแต่ยังอ้วนเลยนู่น
อืม
อ้วนขึ้นเยอะแล้วนี่
หมดแล้ว
จะอ้วนเท่าเดิมแล้วค่ะทองคำ
เออจะเท่าเดิมอีกแล้วนี่
หายตัวมันเดือนกว่าเอง
ช่างเด็กเขาว่าช่างเด็กเลย
<laughs> ช้างเด็กมีงา
ในงานว่าช่างเด็กมาแล้ว
ไปแหงานที่ไหนเขาก็บอกว่าช้างเด็กเนาะ ช้างน้อยมาแล้วเขาว่าช้างน้อยเออช้างน้อยน่ารักเขาว่า
น้อยน่ารักแล้ว
ช่างเด็กได้นี่ไม่ตาม
บอขนาด
ช่างเด็กมาแล้วเด็กก็
บอ ขนาดไปแห่บ้านเจ้าของแท้ๆเนาะบ้านพี่ม่านเขายังว่าสร้างน้อยมาแล้วเขาว่านะ
ไอ้จับหลังละ
<laughs>
ช้างน้อยมาแล้ว
น้อยน่ารักมาแล้ว
ช้างน้อยน่ารักช้างน้อยน่ารัก
หู ช้างน้อยหมดเลยว่าครับพวกใครยังหูหมดเลย เออ
อืม ดูเล เลไปมองย่าบารมีเยอะทองคำนี่ ให้บารมีกินด้วย
กินคนเดียวยังไงเนาะ
หัดได้หมดเลยนี่แต่คนไม่รู้อะไรเลยนี่หัดไปหัดมารู้หมดเมื่อช้างเด็กเลยนี่
เอ๊ะ
แต่เรือแต่ยกโลแค่นั้นมันยกโลไม่ได้ สูงโอ้มันหนัก ดูใจเลยเนาะ
ต้องล็อกไม่ต้อง
ไม่เหลือหรอก
ฝึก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 ได้อยู่จ้ะแต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นยกไหม
มาล็อก
แต่ว่าได้อยู่เนาะ
มันจะได้มันแบกจะ
ได้ อ้วนแค่ไหนก็ยกได้ช้างอะถ้าจะฝึกจริงๆ
อืม
ขนาดอาโร่ใหญ่อ้วนใหญ่กว่านี้ยังยกโลได้
อะไรอยู่เนาะ
ยกยกได้แต่บะบะจะเอายกนะ
เอาอะไรเอารถเคนบ่ เอารถเคนบ่
ไม่ ขึ้นโต๊ะแล้วเนาะ
ว่ามันเหยียบไปเรื่อย เหยียบไปเรื่อยแล้วก็ชากออกบ่
นู่น
จุดนี้แหละชากออกใช่ไหม
นู่นไปเก็บของบารมีโอ้เส้นหนึ่งก็เก็บเอา
ไป
เหมือนเด็กแหละ
เออก็เดินเดินไปก็เวลามันข้ามก็ ชากออกใช่ไหม
ชากออก
อ๋อมันก็เออเออเอาไป
เอาเลย
เออไปแล้วจุดนี้แหละ
ไป เดินเล่นออกกำลังกายตอนเย็น ไปแล้วบารมี
ให้ผมไปอีกโบให้ผมไปอีกนะ
เลี้ยง ต้องจื้อ
เออ
อ่าบารมีเขาเดินมาแล้ว
เดินมาแล้วเรากำลังเดินไป
เดินมาแล้ว
อ่า
ไอ้นุ่นสุรินเด็กก็ได้ออกแล้วห้า
อืม
อืม
วันเลย
แต่ก่อนน่าจะยักน้อยนะเดี๋ยวมา
ห้า
นี่จะออกแล้วออกเนี่ย
อ่ามาเต้นด้วยกันอีก
ประมาณสามวันก่อน
ตรงนี้แหละอันดี
อืมบริการ
วันนี้ว่าจะขี่วันนี้แหละวันนี้มาขี่ได้
บริการนำหน้าแล้วบริการ
นี่ดูท้ายนี่ช้างเล็กนี่
<laughs> ช้างน้อยช้างน้อย ช้างน้อยน่ารัก มินินะคะ มินิเผือกน้อยโอ้ดู เดือนกว่าๆเองค่ะแม่แม่นี่อ้วนแล้วทองคำ ตอนออกเดินวันแรกเนาะ
เดียวเลย
เพรียวหุ่นเพรียวมากเลยนะคะ
เหมือนช้างช้างเด็กเลย
ไม่เหมือนช้างที่แบบว่าอะไรนะ กินอาหารไม่เพียงพอเนาะ
ครับ เดือนกว่าเองบึกขึ้นแล้วครับผม บึก กินดีอยู่ดีครับเลี้ยงดีครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับผมร้อนมากเลย หาที่อยู่ไม่มีเลย
มาดักรอทองคำกลับบ้านนะคะ วันนี้ทองคำเดินมาทางหลังบ้าน
พี่มองค่ะ
มาแล้วทองคำมาแล
ค่ะ ยังค่ะ
้ว นึกว่าจะตกใจ นึกว่าจะตกใจ ทองคำรู้ใช่ไหมนี่
อืมถึงบ้านแล้ว นี่ก็เดินอ้อมบ้านยี่สิบหลังครับวันนี้ อืมเล่น
ถึงบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ออกเดินก็มาเจอเจ้ายักษ์น้อยนะคะได้โชว์สเต็ปกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะทางเพจก็พลายทองเงินนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตามเนี่ย ผักกล้วยด้วย ด้วย เออ